ครั้งนี้เล่นครั้งนี้จัดคาสเซ็ตนะครับครั้งหน้าจัดเป็นแผ่นเสียง
เออเออเออน่ะเออคิดได้นะ
พวกเราไม่ได้ผ่านแค่คาสเซ็ตนะครับผ่านแผ่นเสียงด้วย
ได้ใช่ไหมคะ เออว่ะ ลืมไปเลยนะ แดนลืมโลกซีดี
มียุค
ใครจะเป็นคนถามคำถามเนี่ย
ตลกมุกอ่ะ
ไม่งั้นถ้าพี่มอสก่อนเพราะว่าพี่มอสเป็นอยู่มาทุกยุคเลย
ครับผม
ใช่ไหมเราอยู่มาแต่ต้นจนตัวนี้ใช่ไหม
รุนแรง
ชื่อคอนเสิร์ตว่า
ครับผมก็คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับที่พวกเรารวมตัวกันครับเป็นคอนเสิร์ต Cassette Mega Hit ครับผม 2024 ครั้งที่ 3 นะฮะ
แดนล้วน
ซึ่ งผ่านมาแล้ว2 ครั้งติดใจ
ๆอุ้ย
เลยชวน น้องใหม่
หัวเราะหัวเราะตลก
ตัวด้วยนะคะ
ตลกหัวเราะแหละ
น้องใหม่ ก็เลยชวนพี่ตินาชวนหลายๆคนนะครับที่แบบ ทุกคนคิดถึงนะครับแล้วก็แบบว่า สิ่งที่เขาแบบจดจำตอนที่แบบว่าทุกคนกำลัง มีอัลบั้มออกมาแล้วก็แบบยังอยู่บนคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยแล้วภาพนั้นก็ทุกคนก็อยากเห็นนะครับก็เลยแบบว่าผมเองก็อยากเห็นนะครับมันแบบอย่างป๊อปเองเจอร์อย่างเงี้ยก็ไม่ได้เห็นนานแล้วดราก้อนไฟหรือหลายๆคนนะครับที่มาแล้วก็หลากหลายเป็นแบบว่าเป็นวงผู้หญิงวงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างคอนเซ็ปต์ของครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือคอนเซปต์เนี่ยชัดเจนว่าคือคาสเซ็ตก็คือจะเป็นเพลง mega hit ยุค 90 นะครับ จะบอกว่ายุค 90 ไม่ได้บอกว่าเป็นแบบยุค 90 เราต้องบอกว่ายุค 90 จนถึงปัจจุบัน
ใช่
เพราะเรายังอยู่ เพราะเรายังอยู่เรายังอยู่นะครับ
ตลก
ใช่แล้วก็คือส่วนใหญ่จะเป็น dance นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบได้เพลงช้าๆก็เดี๋ยวก็ส่ง message กันมาแล้วกันฟังเพลงอะไรครับผมส่ง message
ส่ง message
เพจมาเพจมา
ด้วยความที่พี่มอสเป็นรุ่นพี่เรามีแนะนำรุ่นน้องที่เข้ามาใหม่ๆยังไงบ้าง
ดีนะแบบนี้เนี่ย
กับการขึ้นเวทีนี้
บอกได้คำเดียวว่าแรงปะทะของคาสเซ็ต12นี่แรงมากจากคอนโดนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราต้องรับแรงปะทะให้ดีนะครับผมต้องซ้อมให้ดีครับ
มีใครเป็นน้องใหม่บ้างมีใครเป็นน้องใหม่บ้าง
อันนี้ผ่านคอนเสิร์ตมาน้อยมาก น้อยมาก
ก็ ต้องบอกเลยว่าจากครั้งแรกเนี่ยก็ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากนะคะเพราะว่าสำคัญที่สุดเนี่ยคือเราได้มาเจอน้องๆทุกคนนะคะแล้วก็พี่นาเชื่อว่าเพลงที่เราจะนำมาร้องในคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเป็นเพลงที่ คือขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเพลงที่จะ remind ถึงความทรงจำอารมณ์ของแต่ละคนในช่วงยุคนั้นนะคะก็อยากจะให้เป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนมาสนุกนะคะมาเต็มที่กับเรา
แค่
ในฐานะน้องใหม่ตื่นเต้นยังไงบ้างครับผม
กลัวซ้อมไม่ทันค่ะ
พี่นาบอกทีมงานบอกว่าจะซ้อมเมื่อไหร่ล่ะอะไรอย่างเงี้ยรีบแบบว่าโอ้โหคิวยังไม่มา
แต่ดูที่จะเครียดที่สุดน่าจะเป็นพี่เบน
เพราะว่า
ตอนนี้
หายจากเวทีคอนเสิร์ต นาน
นานค่ะแม่ต้อง เป็นตรงๆเลยคือเป็นไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตแบบขึ้นเวทีใหญ่ๆเยอะอะค่ะเราไปปกติคือไปตามวัดต่างๆเราไม่ค่อยได้ขึ้นแบบว่าใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็จะตื่นเต้นมากเรารู้สึกว่า จะพยายามแบบว่าตั้งใจ แล้วก็พยายามจะบอกว่าถ้าเกิดเป็นแฟนกรุณาช่วยร้องเพลงมาด้วยเผื่อลืมเนื้อค่ะเพราะว่าไม่ได้ร้องนำมีงงเหมือนกันนะแล้วก็เวลาตื่นเต้นมากๆอะเราก็ลืมมาแล้วนะคะ
พี่คิดคอนเซ็ปต์ไว้ให้แล้วเป็นรถแห่ อ้าว
ชอบ ฝากด้วยเนาะ
จริงๆพี่เบนเตรียมตัวยังไงบ้าง
ตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมเลยค่ะแต่ว่าคิดว่าหลังจากนี้ไปคงจะต้องแบบจริงจังแล้วแต่มันก็ไม่รู้ว่ามันควรจะต้อง ยังไงเพราะว่าไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตแบบไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ๆเลยอะค่ะ
ในส่วนของเนื้อร้องเราเป๊ะ
ในส่วนของเนื้อร้องคิดว่าจะขอเขาให้ขึ้นข้างหลังคนดูด้วย เพราะว่าอาจจะจำไม่ได้เพราะว่าคนดูมีเนาะแต่เราไม่มี
ไม่รู้อ่ะ
นิดนึง
ใช่ด้านหลังเป็นยังไงบ้างคะไข่ข้อยังอยู่ดี
ไข่ข้อดี
ยังเดียว อ่ะ
พิธีมาหน่อยพิธีมาหน่อย
ไปที่
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
โอ้โห มาแล้ว
สวัสดีครับผมลาก่อนครับ
ยัง
ยัง ตลก
40 ปีได้ครับผม
เฮ้ยโอ้โห
ว่า
20 กว่าปีครับ25 26 ปีประมาณนั้นครับ
มีความกังวลไหมครับกังวลในส่วนไหนที่สุด
ผมไม่มีความกังวลเลยครับ
เพราะว่า
เราปล่อยให้มันจอยสบายๆปล่อยไปนี่ เราร้องไม่ได้เรามีแฟนๆเราช่วยกันร้องได้ผมเชื่อเช่นนั้นนะครับซ้อมกันมาเยอะๆซ้อมแทนศิลปินด้วยนะครับ
พี่ทีจำได้ไหมล่าสุดที่เราร้องเพลงตัวเองเมื่อไหร่
ถามคำถามแรง
เราย้อนกลับไปสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะ
คำถามแรง
นานเกิน10 ปีครับเกิน10 ปีเลย
ไปเตรียมพร้อมอยู่เนาะ
ฮะ
เต้นได้ไหมโยกเยอะ
พี่เห็นเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือความพร้อมครับผม เอาละครับคนอื่นมาแล้ว
พี่เต้
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างเพราะเราเป็นตำนานบอยแบนด์
อะไรนะ
ครับ ก็ทุกคนก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมร่างกายเตรียมความฟิต
แป๊บนึง
เอาอย่างนี้คือ คือภาพบรรยากาศสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เราซ้อมร้องซ้อมเต้นเนี่ยมันกลับมา แล้วผมเชื่อว่าคนที่เข้าไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยมันจะย้อนกลับไปสมัยที่พวกคุณยังเรียนอยู่ แล้วก็จะคิดถึงเพลงของศิลปินท่านนี้ของศิลปินท่านนี้เรามารวมตัวกันถึงขนาดนี้แล้วผมว่างานนี้สนุกแน่นอนครับผม
คือบอกว่าถ้าช้ากว่านี้เต้นไม่ไหวแล้ว
ถ้าเกิน 40 กว่านี้ไม่มาแล้ว
เกินไปกว่านี้นี่ไม่ไหวแล้วนะ
ครับ
สบายครับ เต้นได้อยู่ครับจริงๆแล้วไม่ต้องมีตีลังกาด้วยนะแต่เมื่อกี้มันชุลมุนเราไม่ได้แบบ blocking รวมไงแต่ก็อยากจะดีแล้วครับเก็บความเซอร์ไพรส์ไว้บนคอนเสิร์ต นี่ผมก็อยากตื่นเต้นได้เจอพี่ตีนาได้เจอพี่มอสได้เจอพี่โอ้โหทุกๆคนแบบมีความสุขแล้วก็อยากให้ทุกคนไปร่วมแจมกันนะ
แต่คุณคาดหวังว่าจะให้ต้องเต้น เอาเป็นเอาตายเหมือน
นี่เอางี้ดีกว่าตอนนี้เขา book คิวมา5วันเลยใช่ไหม5 วันซ้อมแล้วเนี่ยตอนนี้ติดกันเลยฮะผมก็เลยแบบเต็มที่ครับ ดีใจแล้วลดหุ่นด้วย สู้อยู่แล้ว
พี่หยวนสู้ไหมครับ
โอ้เหลือครับ สบายมากเหลือเท่าไหร่มากกว่า เหลือครับเหลือครับเพราะว่าออกกำลังกายดูแลตัวเองตลอดครับผม
ต่อไปแก๊งสาว
โอเคสาว
สาว
ไอ้เจ้าแบบ
ฮัลโหลค่ะ
เป็นยังไงบ้างเราเป็นแขก
ใช่ค่ะ guest ค่ะ รอบวันอาทิตย์นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าพี่พิมพ์กระซิบตลอดตื่นเต้นนะตื่นเต้น อ่ะจะสัมภาษณ์คนนี้มาคนนี้อะไร คะ
อาหารจะเตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้เราก็ จำเนื้อก่อนฝึกจำเนื้อเพลงเก่าๆให้ได้ก่อนเพราะว่าครั้งนี้อาจจะเป็นเพลงแบบไม่ใช่เพลงเดิมที่เราเคยใช้อะไรเงี้ยเริ่มเป็นเพลงแบบว่า ให้เป็นเพลงที่คนคิดถึงแหละแต่ว่าเพลงที่ต่างจากเดิมเอามาร้องให้ฟังกันบ้าง กำลังข้างๆแบบว่า
เตรียมการอยู่
เตรียมการอยู่ ค่ะ
ในส่วนของท่าเต้น
ในส่วน
เมื่อกี้นี้ไม่ได้ซ้อมเลยนะวันนี้ไม่ได้ซ้อมเลยนะคะ มันออกมาจากแบบ
ปล่อยจอย
เอาตรงๆคือ
ปล่อยจอย
ท่าเต้นน่ะมันเหมือน
พอเพลงขึ้นปุ๊บมันมา
ฝังไปในเลือดอยู่แล้วอ่ะเพราะเราเต้นแบบเหมือนเดิม
เหรอแต่ก็ยังเต้นผิด
แต่ก็ยังเต้นผิดอยู่บ้าง แต่ว่าท่อนฮุกเนี่ยมันเหมือนกับว่า เราเคยตั้งแต่คอนเสิร์ตแล้วเนาะมันจะเป็นอัตโนมัติที่จำได้กันอยู่แล้ว
เอาฝากกันว่าเรารอบวันอาทิตย์จะไป
ก็สำหรับ Pop Angel นะคะฝากด้วยนะคะ รอบวันอาทิตย์นะคะ วันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ เจอกันนะ
โอเคครับมาสองสาวเซ็กซี่ เซ็กซี่เซ็กซี่
หัวจะทิ่ม
เวียนกันเวียนกัน
เราจะเน้นเพลงช้าจะเน้นเพลงเร็วเป็นหลักครับ
ตายแล้วคอนเสิร์ตนี้มันเป็นแค่ฮิตเป็นเพลงเต้นทั้งนั้นเราก็ต้องเต้นค่ะออกกำลังกายเยอะๆหายใจตะกี้หอบมากนะ
เอามือที่ตื่นได้ใช่ไหมหรือว่า
ได้สิตื่นแล้ว คอนเสิร์ตนี้จะเป็นการรวมตัวระหว่างตองกับชาไม่ใช่ ค่ะ ก็อยากให้ไปดูในคอนเสิร์ตกันค่ะว่าจะสนุกแค่ไหน
คุณตองไม่ได้ขึ้นเวทีนานแล้วยังไงบ้าง
ไม่นานหรอกก็หลายปี ก็จริงๆอ่ะพวกน้องนักข่าวเวลาเจอจะชอบถามว่าเมื่อไหร่จะขึ้นคอนเสิร์ตครับเมื่อไหร่เมื่อไหร่อ่ะตอนนี้ค่ะกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็กลับมารับงานคอนเสิร์ตเต็ม steam แล้วนะคะ ก็จะได้เจอกันเลยในคอนเสิร์ตครั้งนี้ไปค่ะ ก็จะตามหลังของพี่ๆ Triumph Kingdom ไปเพราะนี่ก็คือคอนเสิร์ตเหมือนกันค่ะ
อ่ะแล้วใน part
พี่โบ ค่ะพี่โบยังไงคะแต่จริงๆพี่โบก็ขึ้นคอนเสิร์ตบ่อยนะคะก็ดีใจที่เขายังคิดถึงนะคะ
มันต้องมีความพร้อมยังไงบ้างเนี่ย
คือด้วยความที่เป็น PK เรามักจะเลือกเอาอุปทานหมู่ทุกคนพร้อมเราพร้อมด้วยทุกคนสนุกเราสนุกด้วยและแบบคอนเสิร์ตอย่างนี้เรารวมตัวคนที่อยากจะเจอกันมันก็จะเป็นไว้ enjoy happy อยู่แล้ว เราก็ขอไปเป็นส่วนหนึ่งมากกว่าค่ะ
มีความกังวลที่ไหนไหม
ไม่กังวลนะไม่ต้องกังวลเพราะเราไป enjoy อะ joy ม่วน joy เวอร์ joy บอกคนดูด้วยบางทีอะไรอย่างเงี้ย
พี่ตองอะไรคนก็อยากฟังเพลงช้าพี่ตอง
ต้องเตรียมมาค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย แอบประทับใจแฟนๆ ในเพลงของเรา เพราะว่าเขาจะเขียนว่าอยากฟังเพลงอะไรคือ เลือกมาเกือบทุกเพลงแล้วก็คือมีเวลาอยู่แค่แป๊บเดียว
เดียวพี่ตองไปเลย
มีเวลาแป๊บเดียวไม่รู้จะร้องเพลงอะไรแต่จะพยายามเลือกเพลงที่คนเลือกมาที่สุด เลือกมาที่สุด
ใครจะฝาก
พี่มอสสิพี่มอสพี่มอส
รุ่นใหญ่มาฝากกันนิดนึงมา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 
พี่เบนมาฝาก
พี่มอส
พี่นา
นี่ไงมามามา
รุ่นใหญ่
พี่มอสพี่มอสกับพี่นาแนะนำให้คนดูมาดูต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคอนเสิร์ตนี้
นี่นะ
ก็ที่แน่ๆนะคะ ก็คอนเสิร์ตมันมีวันที่ 13-14 กรกฎาคมนี้ที่พารากอนฮอลล์นะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้มีตั๋วก็เชิญเลยนะคะที่ thaiticketmajor.com รีบๆนะคะ แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งของ Cassette Fest Mega Hit 2024 ร่วมกับพวกเราทุกคนนะคะสิ่งที่ดีเพราะว่าพวกเราเตรียมตัวกันมาอย่างดีแน่นอน
โอเคขอบคุณครับ
สุดยอดเลย
insert แป๊บนึงค่ะ insert แป๊บนึง
insert
นี่ก็รีบไปมันจะรีบ
นี่เปิดเพลงพี่ตองทุกวันเลย
ขอบคุณมากค่ะ
รู้ว่าวันนี้จัดดีเจ
ทุกคนชอบพูดว่าเปิด
เปิดเยอะมาก
ใช่ใช่ขอบคุณ
โน้ผมขออยู่เป็น
โอ้โหรัวตรงไหนก็ ตรงไหนที่รัวโปกมาก
เอาไปเอาไปเร็วพี่หาไปหน่อย ไปให้ด้วยนี่ไม่บังไม่บัง
โอ้มาแล้วมาพี่โอมา
พี่พิมพ์ เย้
แล้วก็ตบสูงไปด้วย
ไม่เออนะ
เรียบร้อยนะ
เวลาทำอะไรเธอไม่ได้นะเวลา